สวัสดีครับผมเซฟวัดพาทัวร์ วันนี้เดินทางมาถึงไหนแล้ว
ว่า ว่านี่บอกภูเขา
ฮะ
ตีนผู้ตีนผู้
เซฟวัดพาใจแล้ว
ฮอด เดชอุดม
พูดเลยนะครับ น่าจะเลย เขาเขียนน่าจะรวย
เอาเขาเขียนน่าจะด้วย หรือว่าเดชอุดม
โอเคเราจะไปตามหา หอยสมนก ใช่ไหม
Okay.
อืมมันเป็นจังไง
เออ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้คือกัน
น้องไว้แมงผู
มันสิคือศพนกว่ะ
อ่าลักษณะมันเนาะ
อืม
มันจะสมนกคือเขาว่าเนี่ย
กินข้าวอะไรยังไปกับทำ
โอเค แต่ว่าตอนนี้มาถึงอะไรไม่รู้นะภูครึ่งหนึ่ง
ไปน่าจะรวยอยู่บ่ รวยกี่ละ
เออไปแทนในเมือง
ซ้ำที่หอดมีรอยไป ปานละว่า
เอ้
ขี่มากก็มาทางรักแล้วขอยมันทางดำ
ย นี่อันนี้ศาลศาลหลักเมืองนะศาลเอาศาลหลักเมืองน่าจะรวยน้องทีเนาะ
เนี่ย
ตลาดครับผมตลาดครับ
พูดพูดไปขอต้องพูดรถเก๋งดำเออตัวนี้ไปใช้เด้อเงินเงินดำ
มาดูว่าตลาด
โอ้ยบ่ดู
อันนี้คือครั้งแรกของ
มันโดนเถอะ
อาเมงนะครับจ่าไม่น่ารอด
เอาเอา ทางรถดำเนี่ย
พอทอมาหันกับบริจอดเขาเหี่ยวเนี่ย สรุปว่าบ้านเหี่ยว
มีห้องน้ำ
อืม
เอาสีดีบ่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผ ม ตลาดน่าจะรวยครับ ศาลหลักเมืองอำเภอน่าจะรวย
ถึงแล้วน่าจะรวย
นะครับเนี่ยตลาดปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาย่างตลาด มามีอย่างเนี่ย มาทาได้หมูปลาไปผัดเผ็ด ไป
ตลาดน่าจะรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพยาบาลมา เป็นตลาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยก่อน
ไปโลก
พักอีหลอกเออ
เออ หมดร้านเรายังไงไปหลอกครับ ลงมาก็พอเลย
ผักอีหลอก
อืม
มันมีภาษาไทยบ่ครับ
เออภาษาไทย
ภาษาไทยเอิ้นนี่
โอ้ย
โอ้ ภาษาไทยบ่รู้จัก
กินแนวไหนก็ถามเรากินแนวไหน
จับจับได้แต่บ่
เออกินแนวไหน จะเป็นไงกิน
เอาไปต้มซะก่อนน้ำต้มเปื่อย
เออ
บาดแล้วเอากินไปใส่
นี่บ่ครับ
โอ้ยเอาพี่นุ่นพี่นุ่นไปใส่
เฮ็ดใส่ก็ได้
โอ
คือผัก้น้ำหมดเลย
แม่นบางคนคนละอย่าง
โอ้ย
ผักผักอีหลอก
อันนี้มันซื้อน้ำเขานี่
โอ้ ขายจังไหนครับ
ใช้สามสามสามเก้าหาชี
โอ้ สามกรัมห้าสิบบาทแต่ผมกินบ่เป็น
อ่า
ย่ายเพิ่น ว่าสามกรัมห้าสิบ น่าจะรวยครับ
เออนั่นไปด้วย
ยี่สิบ
ไปหาสิ
เจ้าบาทครับยี่สิบ ยี่สิบบาทอู้ สูงมากเลย นี่ยี่สิบอันนี้ ห้าสิบ
ต่างกันมีข้าง
มันต่างกัน
อันนี้มีข้างใน
อ๋อนี่หมูนี่งัว
เอาหมูเอาหมูเอาหมู
เอานี่งัว เอานี่ครับใส่ถุงใส่ถุงเอาถุงใส่ ถุง
ขายเองคือเอง
เออขายเอง
อ่า
อันนี้ห้าสิบอันนี้ยี่สิบ อันนี้หมูนี่งัว ขายเองเลยซื้อเองแต่คนขายบุหรี่
ทอดเอง
ตอนนี้พร้อมห้าสิบบาท
ทอด
คนขายอยู่ไสบุหรี่
ขายเองคือเองทอดเอง
ห้าสิบบาท
บ่มีไม่เป็นไรหรอก
ต้มต้มต้มขมต้มขม
เอางัว ครับ
ไม่ชอบหรอครับ
เนี่ยค่ะบอยู่ ทีมงานเข้าไปใส่ละ
แม่แม่ตัง แม่ ทอดหาซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าซื้อซื้ออันนี้เพิ่มในข่าวที่อยู่ใส่บุหรี่ โอเค
ทีมไว้นี้ละ
เอาเพิ่มทอน
โอ้เราเก็บไว้ให้หรอปะ ครับครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืม
เอาลืมครับเรื่องวะ
ไปคุยกันบ้างดู
โอ้ยบ่เป็นนะเว้ย
มันขึ้นบนห้องไว้นอน
ได้ป่ะครับ
รับยิ้ม
มันหอม
มันห้อง
อันนี้เก็บเอาอยู่หน้าบ้านเลยป่ะครับ
ว่าเดี๋ยวมาแต่ผู้ผมเด่น
แต่พูด
อ๋อไปไต่เอา
เออ
อ๋อ
เอาภาคไป
อันนี้ขายยังไงครับ
สองร้อยครับ
โลละป่ะครับ
แมน
โอ้โลละสองร้อย โอ้สุดยอดมากๆเลย
เขียนหมูด้วยถึงอร่อย
นะเอาไปไต่ขึ้นกันเมื่อไหร่เนี่ย
เออ เจ็ดหมูอาจารย์เจ็ดหมู
เราก็เห็นหอกเนาะ
เจ็ดหมูนี่คนปะ
ลูกออสลูกออส นี่ลูกออส
หวกหวกกัน
เฮ้ยแม่มึงแยกเดียวไอ้เด้อไปกำไรได้นั่น
หวกกันอาจารย์
ไม่เอาตัวไปลงขึ้น
กินอยู่กินเลย
ตัวหน่อยออกไข่อยู่ตัวใหญ่ออกที่คุก
อืมสวกสวกสวก
เออนี่ทุกอย่างครับ
สามไม่ร้อยค่ะสามไม่
สามใหม่ลอย อู้ คืออะไร
ของเอียน
อันอันอันนี้เขาอันนี้มันจะเป็นไล่ล่าเลย
ไอ อันนี้อึ่งยางครับ
อันนี้ไล่มันก็อันนี้คือมันมันคือกันเลยเนาะ
อันนี้อึ่งเผา บ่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 
อันนี้อึ่งเผา
อึ่งเผา อันนี้อึ่งยาง
เอ้ยยัง
นี่มาเบิ่งเอาตัวนี้มาเบิ่งเอามันมาเกือกอึ่งเผามันสิมาเกือกดินนี่
ทางใด
นี่อึ่งเผาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันจะต่างกัน
อันอันนี้จะมาขี้ดินเหรอ
หลาย มันจะเป็นตาหากปุยปีอยู่
มาขี้ดินใต้เนาะ
แม่ เออ
พ่อข้าเหรอ
คือคนขายอึ่ง
โอ้โห
นั่นนั่นตัวนั้นอึ่งยาง
อ๋อนี่อึ่งยาง
เขาเอื่นคือกัน
ไล่ไล่มันคือกันเนาะ
ใช่นี่นั่นแน่นี่ตัวใหญ่
อุ้ยมีหู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้เนาะ อูตัวใหญ่เลย
เอาปลาไปต้มบ่เฮา
อูปลาคือตัวใหญ่เดียว
ขอไปต้มบ่
ถามเก็บไว้เก็บไปใส่วะ
ใหญ่กว่าหมูบ้านอยู่เว้ย
ไม่ใช่หรอ
เก็บบัตรไปใส่วะ
เออ หลายคนหา
แสดงว่าฝนแห้งเนาะ
กระดับเก็บเบิดถนนเนี่ยนี่เว้ยหลายคนหามาให้
โอ
เอ้ยคน้ละสองสามโล
ย
ตาย
เออ
เผา
โลละเท่าไหร่กว่าครับ
สองร้อยจ้ะ
อันนี้ราคามันต่างกันป่ะครับ
ต่างกันค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้แซ่บกว่า
อันนั้น ร้อยห้าสิบ
เออ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
อันนี้เลยครับ
สองร้อยจ้ะ
เห็นบ่ตัวนี้แซ่บกว่า
อันนี้สองร้อย
เออ มืองานอย่างคือสีต่างกัน อ๋ออันนี้เป็นอึ่งเผาแม่
อึ่งเผา
โอ
เนื้อหนังมัน้ก็ต่างกัน
แซ่บกว่ากัน
โอ้
ไปเป็นเผา
เนี่ยหางมันยังบ่ทันบิดเลย
จากหวก จากหวกมันจะเป็นกบแล้วนะ
เห็นไหมเมื่อกี้ห่วงใช่ไหม
แม่นะ
เนี่ยอันนี้หางหางยังบ่ เออ หางหางยังบ่ทันได้บิดเลย นี่เนาะ เออ เอาไอ้หมกด้วยเนาะ โอ้สุดยอด
กินกับเขา
อืม
ตอนละเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
นี่กินหนุนใช่ไหม นี่อะไรอยู่บ้าง
มันจะบุญหอนมาอย่างเดียว
นี่เป็นเทเล่า
ของหาอะไรก็ได้มาจัดมาเลย
โอ้
กลับบ้านครับผมกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านครับกลับบ้านครับได้ของได้อึ้งในยังโอ้อึ้งหลายแห่งเนี่ย เต็มกระมังอยู่
ทั้ง
เออ
ทั้งอึงทั้งเขียดแล้ว
ของอึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่
ลงไปเลยบ่เฮ้ย
นี่ออกไปครัวไปนี่ ไปออกไปถนนใหญ่ไปถนนใหญ่
หมู่บ้านนี้ยังก่อนเฮาสิไป
บ้านดงขวง
ครับ เขาหมู่บ้านได้บ้านนี่จะพาไปหารออันหมู่บ้าน
เออ
โน่นนี่นั่นเดี๋ยวจังได ได้เบิ่งกัน
นู่นนี่นั่น
ของแท้ของแท้
เป็นจะได้ไออาจารย์ว่า
ไกด์ไกด์กิตติมศักดิ์
น่าจะรวยตลาดน่าจะรวยกระปอมลายบ่
ความหอนมีหอนกับปอบัวคือสิยานเลยว่า
ย่านนี่หยัง
ทอดแล้ว เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
อืม
เออ เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหาสองมือนี่เอาบ่ทันมาก
ไปซื้อตำหง
บ้าว่าที่
ฮะ
ของบ้านตุ่ม
เอาไปที่เราไปหนาบ้าน
ที่เขา ไปไปที่เขาก่อนมันลอยแห้งตอนนี้เมีย มันหยังเนาะครูบาเอ้ยหิวปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังได๋ก็อาการเราบอกสู้สิมันเมารถเรื่องใด โค้งหลายเด้
หงหลายแห้ง
เมารถเรามาฮอดเห็นบักไม้บ่ได้เลยคั่วเลย บักอีหยังเคิ่น
บักที่รักกินนก
อากาศไอไอรสชาติเป็นไง
แซ่บเพื่อน
ว่า
จ้า
Okay.
แตงโมว่ะ
ชิมจูชิมจีนี่สู้อะไร
อันนี้สุดยอด
สุดยอดสุด
เก็บจากต้น
สดสด
กินเลย
ปิ้นอะไรนี่
โอ้ยมันต้มหน่อยกินแล้ว
ปิ้นบ่
รสชาติโอเคป่ะผ่าน
ผ่าน
กินบักซีดาอยู่ไสนี่
น่าจะเหลือกินไก่คักว่ะ
สุดยอด
อืม
นั่นล่ะนี่คือความแซ่บของมันเข้าใจไว้รส กอสิแซ่บนี่คือเมื่อย เมื่อยหิวกินอะไรก็อร่อย <laughs> เป็นไง
เอาเปลือกมันนะ
บัก กินมามาฮอดนี่มันกินบักใหม่อย่างเดียวเลยเหรอ
เอาข้าวน่าจะเหลือ
หิวปะนั่นสิ
อืม
ไปคืนตอนได้กับข้าวเนี่ย
อืม แล้วเราก็มีไว้ให้กินกินเดี๋ยวเดียว
บ่เป็นไงแซ่บคือแถวบ้านเฮาบ่
อืม ครับ
แซ่บปะ
ครับไปตอนหิว
ที่ทางกับหัวแต่หัวเจ้าแล้ว
เจ้าหูเราเผา
เป็นไง
สงสัยขึ้นนี่สามดอก
เบอ ลูกเงียว
เขาใส่สาวอ่ะ
พาเก็บผ้าที่ไปทับเหมือนไปทับใหม่
มารายงานตัวแม่
มันเป็นไรหัวอยู่
ว่า
เดี๋ยวสิคุณเบ้สวนลงเงาะ
ครับเป็น
ใช่
โอ้ย
ของเป็นกับสาว ตะกองไป
มาเป็นทุกคน
มึงเจ้านะอยู่ได้เพื่อเอาอันนั้นมา คนละสิพาไปไต่เขียดเอามาคุณเมีย
ต้มต้มเผ็ดเจียว
สั่งมาหรอ
แล้วเอามาตั้งแต่เสา บ่ได้สร้างได้แล้วเอามาเมียเรา
โอ้ไม่ได้ซื้อเครื่องหมอพี่จันมา เลยต้องเมา
มือ
รู้จัก
แล้ว
ขอบใจจัดให้แบบเบาๆแซ่บ
ก็เราที่
แม่จ๋ามาตั้งที่น้ำอยู่
จะไม่อยู่หรอกเขาจะเปลี่ยนบานจ้ะ เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันบอก
โอ้ยจะไปเบิ่งบานเขา
ต้องใจเลย
เอาได้เปิดเปิด
นอนเบิ่งเลยก็ได้ หรือว่ารถบ่มีแรงแบบนี้เลย
เพิ่นว่ามีแต่บ้านมามี
มีคนรวย
ที่แต่คนรวย
บ้านหมาก็อยู่นั่น เพื่อนหลังใหญ่เลยว่ามีหมา
ย่างมาเขาออกบ้าน ย่างมาบ้านหนึ่งสามหลอกมาเฮา
หมักเลย
ทุกสั่ง เที่ยงคืนก็ยังย่าง
อยู่นี่ก็มีเด้
ไป ไปไต่เขียดว่ามันกิโลหนึงพอ